ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำมีดสไลด์นะคะ แถวบนสุดนะคะ เป็นมีดแบบแผ่นเรียบใบมีดกว้าง หกจุดห้า เซนนะคะ มี หนึ่ง คม สอง คม สาม คม แล้วก็ สี่ คมนะคะ มีดแบบแผ่นเรียบแผ่นหยักนี่สามารถสั่งทำได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ คมนะคะ ตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์พวกกล้วยนะคะ เป็นมีดไซส์เล็กของร้านเรานะคะ ตัวนี้ สี่ คมนะคะ แต่เป็นพวกเผือกฟักทองก็สามารถสไลด์ได้นะคะ แต่ถ้ามันใหญ่เกินหน้ามีดก็แนะนำให้ผ่าหัวก่อนนะคะ เพื่อสะดวกในการสไลด์นะคะ เพื่อที่จะง่ายขึ้นเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นใบมีดแบบแผ่นเรียบใบมีดกว้าง แปดจุดห้า เซนนะคะ ตัวนี้ หนึ่ง คม ไซส์นี้ลูกค้าส่วนใหญ่แล้วจะสั่งเอาไปสไลด์พวกเผือกนะคะ เป็นเผือกแล้วก็เป็นมันอย่างนี้นะคะ ตัวนี้สไลด์ได้ไม่ต้องผ่าหัวนะคะ ได้เป็นเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยเนาะ ได้เต็มหน้ามีดเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นใบมีดแบบเส้น ตัวนี้ใบมีดกว้าง เจ็ด เซนนะคะ ตัวนี้ขนาดเส้นอยู่ที่ สี่คูณสี่ มิล ตัวนี้ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์มะม่วงทำมะม่วงยำนะคะ ตัวนี้ใบมีดกว้าง เจ็ด เซน แล้วก็วันนี้มีอีกตัวหนึ่งเป็นใบมีดกว้าง แปดจุดห้า เซน ตัวนี้ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์มันแก้วนะคะ ขนาดเส้นอยู่ที่ เอ่อ หกคูณหก มิลนะคะ มีดเส้นมีดจะไม่สามารถปรับหนาบางได้นะคะ แต่ลูกค้าสามารถสั่งทำขนาดเส้นได้ตั้งแต่ สองคูณสอง มิลขึ้นไปนะคะ ราคาก็ขึ้นอยู่กับจำนวนคมมีดกับความกว้างของใบมีดนะคะ แล้วก็วันนี้จะมีเป็นมีดแบบแผ่นหยัก ตัวนี้จะเป็นมีดแบบไม่ใช่แบบแผ่นหยัก ตัวนี้จะเป็นมีดแบบแผ่นตะข่ายนะคะ แต่ว่าใบมีดมันจะเป็นหยักๆ เหมือนแบบใบมีดแบบแผ่นหยักเลย แต่ว่าใบมีดตัวนี้จะร่องลึกกว่าแล้วก็ใหญ่กว่านะคะ ตัวนี้เอาไปทำพวกเอ่อ เอ่อ ไม่ใช่สิ เผือกนะคะ เผือกเป็นแผ่นตะข่าย เวลาแพ็คถุงมันจะดูสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ แต่ว่าเวลาสไลด์ก็ต้องใช้ความชำนาญของคนหน่อยเนาะ ตัวนี้สไลด์ง่ายนะคะ ใบมีดคมนะคะ รับประกันเลยว่าใบมีดคมแน่นอน ตัวงานเป็นมันไม้สักทั้งอันนะคะ อย่างหนาแข็งแรง ตัวใบมีดของเราเป็นใบมีดสแตนเลสแท้ รับประกันความคมและก็ไม่เป็นสนิมเนาะ ตัวนี้ก็สามารถปรับหนาบางได้นะคะ ใบมีดแบบแผ่นตะข่าย แล้วก็วันนี้มีอีกตัวหนึ่งเป็นใบมีด เอ่อ แบบแผ่นเรียบใบมีดกว้าง สิบเอ็ดจุดห้า เซน แต่ตัวนี้พิเศษตรงที่มีกล่องนะคะ ตัวนี้ก็มีกล่องใส่ผักผลไม้สมุนไพร เวลาสไลด์ก็ใส่ผักผลไม้สมุนไพรลงไปในนี้นะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์กล้วยนะคะ ใส่ได้หลายลูกเลยเนาะต่อครั้งเนาะ กล้วย กล้วย อ่า กระเทียมหอมอะไรเงี้ยเหมาะมากเลยเนาะตัวนี้เนาะ ตัวนี้ใบมีดกว้าง สิบเอ็ดจุดห้า เซนนะคะ มีขาตั้งมีกล่องพร้อมใช้งานนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ ไม่ต้องกลัวมีดบาดมือเนาะ งานเราแข็งแรงนะคะ เป็นงานไม้สักทั้งอันของเราทำเองขายเองค่ะ ส่งของทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ ส่งด่วนเอกชนทั่วไทยนะคะ พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มเนาะ อ่า คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็จบคลิปนี้แค่นี้เนาะ ฝากติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะคะ